วุ้นเส้นเปิดใจเป็นว่าที่เจ้าสาว เผยนาทีสำคัญนิกคุกเข่าขอแต่งงาน ขึ้นแท่นว่าที่สาวคนต่อไปของวงการบันเทิง สำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาที่ล่าสุดแฟนหนุ่มนักธุรกิจ นิกธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศส หลังคบหาดูใจกันนาน 3 ปี ล่าสุดวุ้นเส้นได้เปิดใจครั้งแรกหลังถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์เป็นทริปไปเที่ยวฝรั่งเศสกับเพื่อนๆ 11 วันมีกำหนดจะเดินทางกลับไทยวันที่ 2 ตุลาคม ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เพราะเราตั้งใจเที่ยวชมวิว ชิมแชมเปญเที่ยวนอกเมือง รวมถึงดื่มด่ำกับบรรยากาศของโรงแรมที่เราจอง เพราะเป็นโรงแรมที่ชอบมาก ความตั้งใจคือเราเห็นว่าที่พักวิวสวยมากก็ตั้งใจไปถ่ายงานด้วย แต่กลายเป็นว่าทุกคนรู้มานานแล้ว เราไม่รู้คนเดียวเพราะแฟนวางแผนไว้เพื่อนทุกคนก็เนียนมาก ตัวเราเองไม่คิดว่าจะมีการขอแต่งงานแบบนี้ไม่ได้คาดหวัง เพราะคบกันเราก็ใช้ชีวิตกันปกติไม่ได้หวือหวา ตอนนั้นผู้ชายบอกอยากมีรูปคู่ด้วย ชวนไปถ่ายรูปกัน ก็เดินไปถ่ายรูปคู่ด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรอยากจะบอก ตอนกอดเจอกล่องเลยรู้แล้วว่ากำลังจะทำอะไร จากนั้นเขาก็พูดบอกรักและขอแต่งงานต้องบอกว่ามันเรียบง่ายไม่ได้เตรียมการมาก เป็นไปตามบรรยากาศสวยๆของธรรมชาติซึ่งเราก็ประทับใจมาก แล้วนิกเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เขาตั้งใจมานานแล้ว ตั้งแต่ต้นปีมีขอคำปรึกษาบอกพี่พีเค ปิยวัฒน์ที่เป็นสายเชียร์ เอาจริงๆเราไม่ตกใจ แต่เซอร์ไพรส์มากกว่าอย่างที่บอกว่าไม่เตรียมตัวในทริปนี้ ตั้งใจมาถ่ายงาน โชคดีแต่งหน้าทำผมมาสวยพร้อมก็เลยมีรูปสวยๆ ส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นจะแต่งเลยไหม เรายังไม่ตกลงเรื่องงานแต่งงานว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไง